หลายคนอาจจะพอนึกภาพออกกันบ้างว่าการพัฒนาคลองในปัจจุบันนี้ไม่ได้โฟกัสไปที่ตัวคลอง แต่มุ่งพัฒนาชุมชน และเส้นทางสัญจรโดยรอบไปพร้อมๆกัน โดยที่คลองสายต่างๆ ยังคงทำหน้าที่เป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญของเมืองด้วย ทั้งนี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมากทมมีการพัฒนาทั้งในแง่ของ Software และ Hardware โดยในส่วนของ Software คือนโยบายยกระดับคุณภาพชุมชน และวิถีชีวิตของผู้คน และการพัฒนาอัตลักษณ์ย่านสร้างสรรค์ทุกคนเรานึกภาพตามไปครับเวลาเราไปเยาวราช เรานึกถึงอาหารจีน ไปทรงวาดเรานึกถึงคาเฟ่สวยๆไปสะพานเหล็กเรานึกถึงของเล่น ถ้าเราสามารถพัฒนาอัตลักษณ์ย่านเหล่านี้ได้ และแต่ละย่านเชื่อมโยงกันผ่านคลองสายต่างๆ เราจะเห็นนักท่องเที่ยวปักหมุดไปตามแต่ละจุดที่มีเอกลักษณ์ มีของขายและมีบริการเป็นของตัวเอง นอกจาก Software หรือการพัฒนาอัตลักษณ์ย่านไปแล้ว หัวใจสำคัญประการต่อมาคือการพัฒนา Hardware หรือโครงสร้างพื้นฐานที่ดี อย่างเช่น ทางเดินเท้า ที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อให้เข้าถึงย่านต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย โดยการลดการใช้ยานพาหนะที่เป็นต้นตอของการจราจรติดขัด ปัจจุบันนี้ครับกทม มีแผนพัฒนาทางเท้าไม่ต่ำกว่า 1,000 กิโลเมตร รวมถึงแผนทางเท้าริมคลอง ที่เป็นหัวใจสำคัญของการเดิน และการเชื่อมต่อของเมือง ตัวอย่างที่ดำเนินการไปแล้วก็คือทางเท้าริมคลองผดุงกรุงเกษมที่มีความยาว 5.5 กิโลเมตร เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองฝั่ง เป้าหมายหลักของการพัฒนาทั้ง Hardware และ Software ที่ยกตัวอย่างมานี้ คือการสร้าง connectivity หรือการเชื่อมต่อภายในเมืองอย่างทั่วถึง และไม่มีที่สิ้นสุด และนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมการพัฒนาพื้นที่และชุมชนโดยรอบคลอง ที่เป็นเสมือนเส้นเลือดฝอยของกรุงเทพนั้น จึงมีความสำคัญมาก